สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกนะครับ กลุ่มไตรอุทิศทั้งทาง YouTube นะครับและทาง Facebook ในส่วนของการ แพร่ภาพแบ่งปันให้ความรู้นะครับในวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่ดู่วัดสแกในครั้งนี้นะครับ ก็จะนำวัตถุมงคลซึ่งถือเป็นเหรียญรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญยอดนิยมอันดับต้นๆในสายขององค์หลวงปู่ดู่วัดสแก ซึ่งก็เป็นเหรียญรุ่นหลวงปู่ทวดรุ่นบัวข้างนะครับ ปี 2520 ก็เดี๋ยวยังไง น่าจะใช้เวลาไม่นานนะครับ เนื่องจากเหรียญรุ่นนี้ไม่ซับซ้อนไม่ยากนะ ก็เดี๋ยวยังไงเริ่มกันเลยครับผม นะครับ เหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ รุ่น บัวข้าง ปี 2520 นะครับ จัดสร้างในปี 2520 จัดจำนวนจัดสร้างด้วยกันทั้งหมดนะครับ แบ่งเป็น 3 เนื้อนะครับ เนื้อเงินจัดสร้าง 108 เหรียญ เนื้อตะกั่วจัดสร้าง 56 เหรียญนะครับ 56 เหรียญ แล้วก็ เนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงจัดสร้าง 10,000 เหรียญ นะครับ ก็ เป็นเหรียญ ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มนะครับ เป็นเหรียญปั๊มตัดในยุคปี 2520 ก็วันนี้ ด้วย เป็นเหรียญที่มีของปลอมค่อนข้างเยอะนะครับ มาในทุกยุคทุกสมัยนะครับ มีทั้งของปลอมที่ทำได้ดีและของปลอมที่ ทำได้ ไม่ดี ในยุค เก่าก่อนที่ผ่านมานะครับ ของปลอมทำได้ไม่ดี แต่ในปัจจุบันเนี่ย ของปลอมพัฒนาฝีมือทำได้ดีขึ้น ก็จึงเห็นสมควรที่จะนำให้ความรู้กันในวันนี้นะครับ ก็อย่างที่ได้เคยบอกกันไว้นะครับ ในทุกๆครั้งที่ของการแพร่ภาพให้ความรู้นะครับ ว่าในส่วนของวัตถุมงคลทั้งหมดเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นเหรียญปั๊มเนี่ยนะครับ ในจุดตำหนิที่ดูกันโดยทั่วไปเนี่ย ในสมัยก่อนเราก็จะดูจุดตายที่เขาเรียกว่าจุดตายนะครับ หรือตำหนิในพิมพ์ ซึ่งเกิดจากแม่พิมพ์เนี่ย ในปัจจุบันเนี่ยจุดลักษณะดังกล่าวเนี่ยไม่แนะนำให้ดูนะครับ ไม่แนะนำให้ดูเป็นจุดหลักพิจารณาในการตัดสินความแท้เก๊นะครับ ให้ดูเป็นองค์ประกอบเท่านั้น แต่สิ่งที่อยากจะแนะนำให้ดูที่สุดเนี่ย คือธรรมชาติของ การจัดสร้างในวัตถุมงคลในรุ่นนั้นๆนะครับ ทั้งเหรียญปั๊ม ทั้งงานหล่อ ทั้งรูปหล่ออะไรต่างๆ ที่เป็นวัตถุมงคลเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่าง จะมี ขั้นตอนและมีธรรมชาติในการจัดสร้างออกมาเป็นชิ้นงานชิ้นงานหนึ่ง เพราะฉะนั้น หลักการพิจารณา โดยสังเกตจากธรรมชาติในการจะสร้างวัตถุมงคลเนี่ยในปัจจุบันถือเป็นเรื่องที่ปลอดภัยและจบได้ที่สุดนะครับ จึงไม่แนะนำให้ดูตำหนิเหรียญ แต่ในการแพร่ภาพให้ความรู้ในครั้งทุกๆครั้งรวมถึงครั้งนี้นะครับ ยังไงก็จะชี้ตำหนิเหรียญ ให้ดูเป็นองค์ประกอบด้วยนะครับ แล้วก็จะตามมาด้วยการดู การแนะวิธีดูหลัก ธรรมชาติของวัตถุมงคลนะครับ อย่างเช่นรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวยังไง ให้ดูในส่วนของตำหนิเหรียญกันเลยนะครับ ขออนุญาตเข้ากล้องนะครับ คำว่าตำหนิเหรียญนะครับคำว่าตำหนิเหรียญ คำว่าตำหนิเหรียญหมายถึง สิ่งที่เกิดขึ้นในแบบพิมพ์นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในแบบพิมพ์ หมายถึงแม่พิมพ์มีแบบเป็นแบบไหนนะครับตำหนิเมื่อปั๊มมาตำหนิก็จะเกิดขึ้น แบบนั้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเหรียญหลวงปู่ทวดเนี่ยรุ่นบัวข้างเนี่ยนะครับตำหนิที่ดูกันโดยทั่วไปนะครับก็จะมีทั้ง เห็นไหมครับเส้นขนแมว เส้นขนแมวซึ่ง ยังดูที่ปลายไม้นะครับ เส้นขนแมววิ่งจากปลายยอดบัวนี่นะครับ วิ่งเข้ามาหา ในบริเวณ เกือบถึงติ่งหู ด้านซ้ายนะครับของหลวงปู่ทวดนะครับเห็นไหมครับเส้นขนแมวตามปลายไม้เนี่ยนะครับ อันนี้คือตำหนิที่ดูกันโดยทั่วไปสองข้างเลยนะครับ มีเส้นขนแมวแต่ก็จะเป็นเส้นบางๆนะครับ ในยุคก่อนในสมัยก่อนมั่นใจว่าเส้นบางในลักษณะนี้จะถอดกันไม่ติด อันนี้ก็จากยอดบัวดอกนี้นะครับวิ่งเฉียง เข้าหาหูนะครับ นี่คือตำหนิโดยทั่วไปนะครับ เส้นเชื่อม ในซอกดอกบัวเส้นเล็กๆเชื่อมติดต่อกัน ลักษณะการดูนะครับทั้งรอยจานทั้งกระแสโลหะ ทั้งกระแสโลหะรอยจานเหรียญทองแดงจาน4ตำแหน่งนะครับ1ตำแหน่ง2ตำแหน่ง3ตำแหน่ง4ตำแหน่งเป็นรอยจานที่หลวงปู่ท่านจานเองนะครับเป็นรอยจานที่หลวงปู่ท่านจานเอง นะครับอันนี้คือตำหนิเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับตำหนิ ก็จะไปกันไวๆนะครับเพราะว่าเหรียญรุ่นนี้ไม่ยากนะครับตำหนิยกตัวอย่างนะครับรอยแกะบล็อกเกิน เห็นไหมครับ ได้ด้านใต้ของเลข2ไทยนะครับมีรอยเป็นเขี้ยว2เขี้ยวเป็นรอยแกะบล็อกเกินนะครับ เนี่ยจะเห็นอยู่โดยทั่วไป แกะบล็อกเกินตรงบริเวณ ปลายทอทหารปลายยัน ด้านใน เวลาแกะพิมพ์เนี่ยก็จะแกะ แล้วแทงเกินมานะครับเห็นไหมครับ พวกนี้คือตำหนิในพิมพ์นะครับอันนี้ดูเป็นองค์ประกอบนะครับแต่ไม่ให้ดูเป็นหลักการพิจารณาในการซื้อขายนะครับ เนื่องจากของเก๊มีนะครับของเก๊ทำได้นะครับแต่ให้ดูเป็นองค์ประกอบ เท่านั้นนะครับเพื่อที่เราจะได้สามารถ ดูวัตถุมงคล ฝีมืองานเก๊ได้ ดูวิวัฒนาการของงานเก๊ได้เป็นทอดๆไปนะครับเพราะหากเราไม่ดูตำหนิ ในพิมพ์เนี่ยประกอบเนี่ยเราก็ ในขั้นตอนของการดูวิวัฒนาการของพระเก๊เนี่ย มันก็จะเห็นได้ไม่ลึกซึ้งนะครับ เพราะนั้นตำหนิ ดูเป็นองค์ประกอบ ได้นะครับไม่ใช่ว่าไม่แนะนำให้ดูนะครับแต่ให้ดูเป็นองค์ประกอบแต่ไม่ให้ดูเป็น จุดพิจารณาหลักในการซื้อขายเพราะตำหนิ ต่างๆวิวัฒนาการในการทำพระเก๊ทำได้นะครับยกตัวอย่างที่เราบอกว่าเส้นขนแมวที่วิ่งไปหาตั้งแต่ปลายดอกบัวถึง ตรงใต้ติ่งหูหลวงปู่เนี่ยนะครับ เนี่ยวิ่งยาวมาเนี่ยนะครับตามปลายไม้เนี่ยเส้นบางๆ เส้นอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเราคิดว่าของปลอมทำไม่ได้นะครับเนื่องจากเป็นเส้นบาง เราคิดว่าของปลอมทำไม่ติด สมัยก่อนเราถือเป็นจุดตายได้นะครับจุดพิจารณาการซื้อขายตัดสินได้ตรงนี้นะครับแต่ณปัจจุบันไม่ได้แล้ว เนื่องจากของปลอมพัฒนาฝีมือออกมาแล้วทำติดแล้ว นี่เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่ผมไม่แนะนำให้ เราดูตำหนิพิมพ์ เพื่อเป็นตัวตัดสินในการซื้อขาย เพราะของปลอมทำได้ดีขึ้นมาเรื่อยๆเรามาดูเหรียญอื่นกันนะครับอย่างที่บอก นี่นะครับชัดๆนะครับอย่างที่บอกนะครับ เป็นส้นขนแมววิ่งเข้าไปหาใต้ติ่งหูนะครับเส้นบางๆสองเส้นเนี่ยนะครับ เนี่ยนี่อีกเส้นหนึ่งนะครับ รวมถึงตำหนิอื่นๆมีเนื้อเกินสระอิ มาถึงตัวยะด้านบนนี่นะครับมีเส้นแตกใต้เข่าแต่เส้นแตกเนี่ยต้องบอกว่าบางเหรียญก็มีบางเหรียญก็ไม่มีนะครับ บางเหรียญก็มีบางเหรียญก็ไม่มีเส้นแตกบริเวณเข่าแล้วก็ตำแหน่งนี้ แต่นี้ในจุดที่บอกไปตรงเส้นปลายดอกบัว หรือว่าเส้นเชื่อมในก้านดอกบัวเนี่ย อะไรต่างๆพวกนี้ก็จะมี เนี่ยนะครับ ตำหนิในพิมพ์เส้นขีดเฉียงใต้ฐานตามมุมฐาน ก็จะมีรอยจาน4จุดเหรียญทองแดงต้องมีนะครับรอยจาน4ตำแหน่ง เนื้อตะกั่ว มีรอยจาน9ตัวก็มี10ตัวก็มีนะครับเช่นเดียวกับเนื้อเงินนะครับจะจานเยอะ นี่นะครับอันนี้คือตำหนิในพิมพ์อย่างที่บอกนะครับ ก็จะมีเหมือนกันเห็นไหมครับเส้นเกินใต้เลข2เป็นเขี้ยว ของปลอมเขาอาจจะมีเหมือนกันแต่ว่าอาจจะไม่คมอาจจะไม่ลึกอะไรอย่างเงี้ยให้เราพิจารณา ในหลักการธรรมชาติประกอบด้วยอันนี้จะเป็นแป้งเดิมๆนะครับ เป็นเหรียญสภาพเหรียญทั้งหมดที่ให้ดูเมื่อสักครู่นี่นะครับ เป็นเหรียญสภาพ 100% นะครับ เนี่ยที่เห็นเนี่ยนะครับเป็นเหรียญสภาพ 100% นะครับจึงเห็นสมควรว่าควรจะนำให้ความรู้กันในการแพร่ภาพในครั้งนี้นะครับ อันนี้เป็นสภาพ 100% ทั้งหมด ก็เป็นเหรียญเก็บเก่าในปี 20 ยุคนั้นเป็นเหรียญที่ไม่มีมูลค่านะครับเพราะนั้นก็จะเก็บกันเก็บใส่ปี๊บเลยในยุค ที่รวบรวมวัตถุมงคลเรามาเจอกันอีกทีที่วัดสแกเนี่ยในกุฏิหลวงปู่เนี่ยก็จะเห็นว่าใส่ปี๊บอยู่เพราะฉะนั้นการเก็บรักษาสภาพเหรียญเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับ อันนี้คือสภาพ 100% ก็จะมีคราบแป้งมีอะไรตามปกติทีนี้ จากตำหนิเหรียญให้ดูเมื่อกี้นะครับเป็นองค์ประกอบทีนี้ก็จะมาดูในเรื่องของหลักการพิจารณาธรรมชาติเหรียญ เหรียญรุ่นนี้มีธรรมชาติเหรียญให้พิจารณาได้ไม่ยาก ก็เป็นเหรียญ ปั๊มตัดในยุคปี 20 นะครับ เป็นเหรียญปั๊มตัดในยุคปี 20 เพราะนั้น ก็มาดูรายละเอียดกันเลยนะครับว่างานธรรมชาติเป็นแบบไหน ธรรมชาติของเหรียญนะครับ 1 ดูแบบพิมพ์ให้ถูกต้องนะครับ ดูแบบพิมพ์ให้ถูกต้อง แบบพิมพ์ของหลวงปู่ทวดเหรียญรุ่นนี้จมูกเห็นปลายจมูกนะครับ ปลายจมูกจะต้องโดนทุกเหรียญนะครับจะมากจะน้อยต้องโดนนะครับก็คือเป็นมาจากพิมพ์นะครับน่าจะมีอะไรติดแม่พิมพ์อยู่ เพราะนั้นปั๊มมาเนี่ยก็จะเป็นทุกเหรียญนะครับจมูกจะโดน เหรียญรุ่นนี้นะครับดูธรรมชาติเหรียญนะครับ ผิวเดิมจะเป็นแผ่นลักษณะเป็นแผ่นฟิล์มบางๆ ผิวเดิมของเหรียญหลวงปู่ทวดข้างบัวเนี่ยจะออกเป็นสีส้มนะครับลักษณะการพิจารณาผิวเดิมเนี่ย ก็ต้องใช้ประสบการณ์นิดนึง จะมีแผ่นฟิล์มบางๆให้เราสังเกตว่าสีของผิวเนี่ย จะเปล่งประกายออกสีมาจากแผ่นฟิล์มเคลือบหน้าเหรียญ แตกต่างจากผิวเหรียญล้างนะครับถ้าเหรียญล้าง ประกายที่เห็นเป็นสีส้มหรือสีอาจจะสีแดงเลยเนี่ยจะเปล่งประกายออกจากเนื้อเหรียญ ช้าๆนะครับ เหรียญ ผิวเดิมสีผิวเหรียญจะเปล่งประกายออกจากแผ่นฟิล์มบางๆหน้าเหรียญ จะเห็นนะครับอันนี้เป็นคราบ อันนี้เป็น ลักษณะของเหรียญที่เก็บไม่ดีนะครับก็จะแบ่งเห็นไหมครับจะมีผิว เห็นผิวจริง เห็นเนื้อเหรียญจริงเห็นผิวเหรียญ แบ่งกันแยกเป็นส่วนกันชัดเจนเห็นไหมครับเป็นธรรมชาติที่มีเสน่ห์นะครับ ผิวเดิมจะมีลักษณะสีเปล่งประกายออกจากแผ่นฟิล์มบางๆหน้าเหรียญ ผิวไม่เดิมผิวล้างผิวใหม่ จะมีลักษณะแผ่นฟิล์มอาจจะมีลักษณะสีเปล่งประกายออกจากเนื้อโลหะ เพราะนั้นระยะเวลาจะเป็นตัวแบ่งแยกระหว่างผิวเดิมกับผิวไม่เดิมนะครับ อันนี้คือธรรมชาติ นะครับ แบบพิมพ์ที่ถูกต้อง นะครับกระแสโลหะต่างๆการปั๊มแรงกระพือเหรียญต้อง เรียบไม่บวมนะครับเรียบตึงไม่บวมนะครับ ลักษณะการบวมคือการนำเหรียญแท้ไปถอดด้วยบล็อกทองเหลืองนะครับแล้วปั๊มแรงไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าปั๊มแรงเนี่ยบล็อกจะแตกเพราะฉะนั้นเขาต้องปั๊มในน้ำหนักที่พอเหมาะเพราะฉะนั้นเหรียญจะบวม มาดูด้านหลังเหรียญนะครับธรรมชาติด้านหลังเหรียญ เหรียญหลวงปู่ทวดข้างบัวลักษณะ ธรรมชาติด้านหลังเหรียญ ก็จะเป็นการปั๊มข้างหน้านะครับแบบพิมพ์ด้านหลังต้องถูกต้องนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักธรรมชาตินะครับแบบพิมพ์ด้านหลังต้องถูกต้องต้องตึงไม่บวม เหมือนเช่นเดียวกันกับด้านหน้า แล้วขอบตัดเห็นไหมครับจะเป็นรอยซ้อน ขอบตัดจะเป็นรอยซ้อนเป็น2ชั้น อันนี้เกิดจากขนาดเหรียญจริงกับ ตัวตัด ไม่เท่ากันลักษณะตัวตัดจะทำออกมา มีขนาดที่ใหญ่กว่า แบบพิมพ์ เพราะนั้นเมื่อปั๊มพิมพ์แล้วเนี่ยเมื่อปั๊มแล้วด้านหน้าด้านหลังเนี่ยเมื่อได้ขนาดเหรียญจากพิมพ์แล้วเนี่ยเมื่อครอบตัวตัด ปั๊มตัดลงไปเนี่ย ลักษณะตัวตัดจะใหญ่กว่าแบบพิมพ์เพราะฉะนั้นจะทำให้เกิด เส้นซ้อนที่ขอบเหรียญ เห็นไหมครับเส้นซ้อนที่ขอบเหรียญแต่ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีในลักษณะของเห็นเป็นเส้นซ้อนที่ขอบเหรียญในลักษณะเหรียญนี้แบบนี้แบบเดียวนะครับเดี๋ยวยังไงผมให้ดูทีละเหรียญ หนึ่งนะครับเส้นซ้อนที่ขอบพิมพ์นะครับ เหรียญต้องเรียบตึงไม่บวม ลักษณะรูเจาะหูเหรียญ ต้องเรียบกลม ไม่มีคีบ ยกสูงหนาๆไม่มีนะครับรูเจาะเรียบร้อยขนาดรูเจาะประมาณเท่านี้นะครับ ให้ดูกับระยะด้วยสายตาครับขนาดรูเจาะเท่านี้นะครับไม่คว้านกว้างและไม่เล็กจนเกินไป นะครับ ไม่คว้านกว้างและไม่เล็กจนเกินไปบางเหรียญอาจจะมีรูเจาะที่ ขยื่นมาทางขวาหรือขยับมาทางซ้ายหรือขึ้นข้างบน ไม่เกี่ยวนะครับ ให้พิจารณาจะขยับขยื่นไปซ้ายไปขวาไปบนยังไงก็แล้วแต่แต่รูเจาะธรรมชาติรูเจาะต้องขนาดนี้ และต้องเจาะเรียบร้อย อันนี้คือธรรมชาตินะครับลักษณะตัวตัด คอเหรียญจะเป็นเอวคอด จะวิ่งเห็นไหมครับ รูปเหรียญเนี่ยเอวจะคอดหยักแล้วเอวจะคอดหยักแล้วค่อยขึ้นมาเป็นหูเหรียญ ไม่ใช่ว่ามาถึงตรงนี้แล้วไม่เป็นเอวคอดแล้ววิ่งเป็นหูเหรียญขึ้นไปเลยไม่ใช่ ของเก๊ส่วนใหญ่เอวจะไม่คอดแบบนี้นะครับ แต่ต้องพิจารณาองค์ประกอบอื่นๆรวมไปด้วยนะครับเพราะว่าเหรียญเก๊บางเหรียญเอวทำคอด แต่ว่าลักษณะ ขอบตรงนี้ ยังทำได้ไม่ดี เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟัง ในส่วนของการระมัดระวังด้วยนะครับในการพิจารณาขอบเหรียญ เรามาดูเหรียญอื่นๆกันนะครับตามที่ผมบอก นี่ครับผิวเดิมนะครับ ผิวเดิม สีจะเปล่งประกายออกจาก แผ่นฟิล์มบางๆหน้าเหรียญแบบพิมพ์ถูกต้องเรียบตึงเหรียญไม่บวม เห็นไหมครับขอบซ้อน2ชั้น เนื่องจากตัวตัดใหญ่กว่าแบบพิมพ์นะครับ ขอบจะซ้อนสองชั้นแต่ไม่จำเป็นนะครับว่าจะต้องซ้อนกันในตำแหน่งเดียวกันเห็นไหมครับอันนี้จะซ้อนตรงนี้เยอะ อันนี้จะซ้อนขอบ ด้านใต้เยอะ เหรียญนี้จะซ้อน มีด้านใต้ด้วย มี เห็นไหมครับ มีด้านข้างด้วยซ้อนกัน ลองดูเหรียญอื่นๆเหรียญอื่นๆ เห็นไหมครับขอบจะซ้อน2ชั้นเหรียญนี้มีซ้อนตรงนี้ด้วย เนื่องจากการตัดนะครับเป็นธรรมชาติการตัด เพราะนั้นร่องรอยการตัดจะมี เคลื่อนไปบ้าง แต่โดยรวมก็คือขอบซ้อน2ชั้นนะครับ อย่างที่เห็นแต่ทีนี้ในสิ่งที่ต้องระมัดระวัง ให้แยกแยะจากของเก๊ได้ทำยังไง ถามว่าขอบซ้อน2ชั้นเนี่ยดูแล้วแท้เลยไหม ถ้าดู ออกถ้าแยกได้นะครับ ก็สามารถที่จะแยกแยะได้เลยระหว่างเก๊กับแท้ เนื่องจากของเก๊เนี่ย ขอบแบบนี้ ก็ทำได้นะครับแต่ทำได้ไม่ดีอย่างที่ผมบอก ที่ทำได้เนื่องจาก ลักษณะการถอดเหรียญเก๊โดยทั่วไปไม่ว่าจะเหรียญไหนนะครับไม่ว่าจะรุ่นไหนคณาจารย์ไหน การแยกแยะเหรียญเก๊เนี่ยในลักษณะของการแยกแยะ1ข้อเนี่ยก็คือขอบซ้อน เพราะเหรียญเก๊เนี่ยส่วนใหญ่เวลาเขาถอดมาเนี่ย ขอบเขาจะซ้อนโดยปกติโดยอัตโนมัติอยู่แล้วเนื่องจากพิมพ์และตัวตัดเขาจะทำได้ไม่ตรงตำแหน่งกับตัวตัดเดิมเป๊ะๆเพราะนั้นเขาถอดออกมาเนี่ยตัวตัดมันจะซ้อนโดยอัตโนมัติอยู่แล้วมันก็เลยทำให้ใกล้เคียงกับการตัดซ้อนของเหรียญแท้ในรุ่นนี้ ทีนี้สิ่งที่เราต้องแยกแยะและดูให้ได้ก็คือ ลักษณะการซ้อน ที่คมชัดนะครับ ไม่ใช่การปั๊มแล้วตัดขอบเละๆ เพราะนั้นถ้าเจอตรงนี้ไม่ใช่ว่าเก๊ไม่มีนะครับเก๊มี แต่ให้พิจารณาจากหลักธรรมชาติโดยรวมประกอบ ไปด้วยนะครับเห็นไหมครับคอจะหยัก คอเหรียญจะหยักแล้วให้ขึ้นมาหูเหรียญเจาะเรียบร้อย คอเหรียญเข้าไปหยักชัดเจนนะครับตัวตัดลักษณะธรรมชาติตัวตัดจะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนขอบที่ซ้อนสองชั้นของเก๊มีนะครับ เพียงแค่ว่าเราต้องแยกแยะธรรมชาติในการซ้อนโดยธรรมชาติแล้วการซ้อนโดยการถอดแบบให้ออก แต่ธรรมชาติโดยรวมอย่างอื่นไม่ยากผมเชื่อว่าไม่ยากนะครับแค่ดูรอยหูเหรียญแค่ดูตัวตัดธรรมชาติตัวตัด การหยักเข้าไปก่อนจะขึ้นเป็นรูปเป็นหูเหรียญ ต่างๆเหล่านี้นะครับ ไม่ยากนะครับไม่ยาก เป็นเหรียญตัวตัดเดียวนะครับเดี๋ยวจะมาเทียบตัวตัดให้ดูกัน เป็นเหรียญตัวตัดเดียว ยังไงต้อง หากไม่มั่นใจจริงๆจะเช่าหาบูชาหรือต้องการตรวจสอบดู ให้เป็นด้วยตัวเองเนี่ยยังไงก็ ต้องพิจารณาจาก หลักธรรมชาติอย่างที่บอกไปรวมถึงหากจบไม่ได้จริงๆก็ ยึดขอบเหรียญเป็นหลักนะครับเพราะเป็นเหรียญที่มีตัวตัดเดียว เดี๋ยวเข้ากล้องให้ดูนะครับ เดี๋ยวยังไงให้ดูขอบเหรียญนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ลักษณะธรรมชาติเหรียญเห็นไหมครับ ฟัน ขอบจะถี่จะค่อนข้างที่จะถี่ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ชัดแล้วชัดแล้ว ให้ดูรวมๆนะครับ ขอบเหรียญจะ ฟันตัดจะถี่นะครับฟันตัดจะถี่แล้วฟันต้องตรงกันแต่ทีนี้ ลองมาเทียบ ให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ฟันตัดจะต้องตรงกันนะครับ ฟันตัดต้องตรงกัน ลักษณะงานตัดต้องตรงกันนะครับจะมีธรรมชาติงานตัดที่ตรงกันเป๊ะๆนะครับฟันเดียวกัน เห็นไหมครับ ฟันเดียวกัน นี่ฟัน ตัดหยาบ2ซี่2ซี่ตัดฟันหยาบตัด1ฟันตัดหยาบ1เห็นไหมครับ ตรงกันเป๊ะๆนะครับ จะเป็นลักษณะฟันตัดเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้การไล่ฟันตัดเนี่ย ก็ต้อง ละเอียดอ่อนนิดนึงนะครับ เพราะว่าอย่างลักษณะของเหรียญบางรุ่นเนี่ยฟันตัดหยาบแล้วก็จะมีซี่ค่อนข้างที่จะ ไล่ได้ชัดเจนแต่อย่างฟันตัดละเอียดละเอียดอย่างเงี้ย เราต้องแบ่งแยก เป็น เทียบเป็นฟันให้ได้ เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับรอยตัด จะตรงกันเป๊ะๆครับจะตรงกันเป๊ะๆลักษณะงานจะค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้ว ไม่ซับซ้อนครับ ลักษณะหูเหรียญนะครับ เห็นไหมครับลักษณะหูเหรียญ ฟันตัดหยาบสองซี่ นี่นะครับสองซี่หูเหรียญ มีเหมือนกันนะครับ สองซี่หูเหรียญ ฟันตัดละเอียดเห็นไหมครับ เพราะนั้นเหรียญรุ่นนี้นะครับอย่างที่บอกว่าเป็น ลักษณะเหรียญ ตัวตัดเดียวนะครับตัวตัดเดียว เพราะฉะนั้นการเทียบตัวตัดเนี่ยไม่ยากนะครับไม่ยาก สามารถที่จะศึกษาแล้วให้จบได้ด้วย ตัวตัดในการเทียบพิจารณาเช่าหาบูชาด้วย จบในการพิจารณา หาข้อยุติได้ด้วยตัวตัดนะครับเพราะนั้นถือเป็นเหรียญที่ไม่ซับซ้อนด้วยหลักธรรมชาติอย่างที่บอกนะครับเหรียญต้อง เรียบตึงไม่บวม เรียบตึงไม่บวม พิมพ์ถูกต้องนะครับ ด้านหลัง ตัวตัด ใหญ่กว่าแบบพิมพ์เพราะนั้นตัดขอบจะซ้อน2ชั้นนะครับ รูเจาะหูเหรียญ เรียบร้อย ไม่คว้านกว้างไม่เล็กจนเกินไป ขนาดรู ประมาณนี้นะครับเอวคอด หูเหรียญขยับเป็นเอวนะครับ ขยับเป็นเอว ตำหนิในพิมพ์ก็อย่างที่บอกนะครับก็ดูเป็นองค์ประกอบได้ รอยจาน4จุดลักษณะการพิจารณาผิวเดิมก็อย่างที่บอกนะครับผิวต้องเปล่งประกายออกจากแผ่นฟิล์มบางๆหน้าเหรียญนะครับ ลักษณะตัวตัดต้องเหมือนกัน ทุกเหรียญต้องเหมือนกันเป็น เหรียญตัวตัดเดียว ก็ ถือเป็นเหรียญหลัก ที่ดีที่สุดรุ่นหนึ่งนะครับ ในสายขององค์ปู่ดู่วัดสแก เนื่องจากเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับเป็นแบบพิมพ์ที่สร้างขึ้นมาเป็นรูปขององค์หลวงปู่ทวดเป็นรุ่นแรก ในปี 2520 และได้รับเมตตาจารให้ในทุกๆเหรียญนะครับหลวงปู่ดู่ท่านเมตตาจารให้ทุกๆเหรียญ ทองแดงจาน4ตำแหน่ง เนื้อเงิน มีจาน9ตำแหน่งมีจาน10ตำแหน่งเช่นเดียวกับเนื้อตะกั่วนะครับจะจานเยอะ ทองแดงสร้าง 10,000 เหรียญเนื้อเงินสร้าง108เหรียญ ตะกั่วสร้าง56เหรียญ ปี 2520 ถือเป็นเหรียญดีปีลึกนะครับที่นำมาให้ความรู้แบ่งปันความรู้กันในวันนี้นะครับ ก็ยังไง มั่นใจนะครับว่าจะเกิดประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับกับสมาชิกทุกๆท่าน ก็ยังไงเราติดตามนะครับเดี๋ยวหาก มีวัตถุมงคล ในส่วนไหนที่พิจารณาแล้วสามารถที่จะแบ่งปันให้ความรู้กันได้ อย่างชัดเจน ก็จะนำมาแบ่งปันให้ความรู้กันเรื่อยๆนะครับเพื่อประโยชน์ในการอนุรักษ์ในระยะยาวร่วมกัน ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ